สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาอยู่ที่ Sunflower นะคะ ซื้อตั๋วเข้านะคะ 10 ปอนด์ต่อหนึ่งคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเห็นข้างหลังไหมคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในฟาร์มนะคะว่าดอกมันจะใหญ่จะขนาดไหนแล้วก็จะมีกี่สีนะคะ ไปค่ะ ก่อนที่เราจะไป Sunflower นะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อ Coffee and Tea ดื่มก่อนค่ะมาค่ะตรงนี้ เป็นซุปนะคะ เราจะกินอะไร Coffee and Tea ค่ะ Let's go. มาตรงนี้ค่ะ เราก็มาสั่งฮอทดอกนะคะซอสฮอทดอกที่มีsausage ด้วย แล้วก็มีchips ที่เราชอบที่สุดก็คืออันนี้เลยค่ะที่ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ แค่คุณ squeeze นะคะ ขยำขยำนะคะ ซอสมะเขือเทศมันก็จะลงมาใส่กับ chip ของเราดีมากสะดวกมากค่ะทุกคน แต่ขอปิดเสียงนะคะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงกลัวติดเพลงลิขสิทธิ์เขาเราก็เลยต้องปิดเพลงค่ะ ปิดเสียงค่ะ เราก็สั่งสองอย่างก็มีฮอทดอกและก็chips นะคะ เดี๋ยวเราไปค่ะไปกินกัน หาที่นั่งก่อนนะคะ เขามีที่ให้นั่งด้วยนะคะ เราจะไปนั่งที่โต๊ะนั่งค่ะทุกคนไปค่ะ
Like kebab?
Yeah. Wish I'd had that.
นี่ค่ะทุกคน อุ้ยฮอทดอกนะคะ ใหญ่มากค่ะ นี่เราจะกินไม่หมดนะคะ เห็นไหม
Chips are nice.
Sabe, só de olhar na cara do cachorro. O técnico do cachorro tá mostrando literalmente lá o tamanho do.
นักกิน
Mentira! Ô, coitada!
I can't finish it.
Well, I'll have the other end. Some of the other end. Would you like?
Ela fica
Coffee.
Lá vira o bico.
Era proibido entrar no ônibus, Elinete, com a cachorra na caixinha. O homem queria que eu botasse a Luna embaixo do ônibus. Eu disse: "Eu não vou pôr minha cachorra embaixo do ônibus." Aí ele não deixou eu ir. Eu entrar.